มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น มาอีกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวดาวบ้านนา สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่เข้ามาฮับชม น้องเนยมาอีกแล้วพี่น้อง หิ้วถุงขาวๆ ดอกจักถุงอีหยังพี่น้องเอ้ย ได้แนวมาฝากแม่น้ำอีกแล้ว สิเป็นหยังเนาะ อุ้มมาขึ้นมานำบาดนี้ เอ้า ให้มันอยู่แต่ในนี้เด้อ มันยังมีมัดอยู่ อย่ามันเข้าในเถียงได้ เออ ขึ้นมา ขึ้นมา ระวังตกเด้อ ได้หยังเนาะมาฝากมื้อนี้
ถ้วยมา
ได้เห็ด
เห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกอย่างเดียวอะ
เห็ดหยังมาฝาก เอาฝากหรือมาหยังเดี๋ยวนี้
มาขาย
ฮะ
มาขาย
เอามาฝากหรือมาให้แนวใด
มาขาย
เอามาขายให้บ่ โอ้ย พี่น้อง เอาเห็ดมาขายให้ ขายให้ไผลูก
ขายให้เจ้าหั่นแหละ
อีลอยเอามาขายแล้วเอาเงินไปไส
เอาไปให้น้องแม่นะ กินข้าวแล้วก่อน
โอ้ย เอาเห็ดปวกมาขาย ใส่ยกเบิ่งดูหะ ได้ส่ำใด โอ้ย เห็ดปวกมาขายพี่น้อง มื้อวานนี่ก็เอาจิหล่อมาขาย ก็ซอยซื้อไปแล้ว มื้อนี้เอาเห็ดปวกมาขาย ขายเท่าใดแม่ค้า
35,000
ฮะ
36
จักพัน
บ่ฮู้
เอา เดี๋ยวว่าดีๆ ดีๆ
อันนี้แม่นายบ่แล้ว
แล้วบ่ฮู้บ่ แม่นายบอกว่านั่นน่ะ ขายเท่าใด อันนี้บ่ได้บอก มาบอกบ่ ให้ซื้อนำเท่าใดซะ
บ่ฮู้
เอา 1,000 กีบก็พอเนาะ เนาะ เอ้ย เออ ว่าซั่นนี่นะ เอาใบ 1,000 กีบก็พอ ใบหนึ่งเนาะ เออ ว่าซั่นพี่น้อง เว้าหยอกเพิ่น มาเบิ่งเห็ดน้องเนยเอามาขายหลายส่ำใดนี่ หืม มาขายให้แม่น้ำจักบาทเนาะ สาธุ เห็ดปวกก็ซ้ำหน่อยเด้ นี่ก็ซ้ำหน่อยเนี่ย มาเทใส่ลง หลายส่ำใดเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มากับพ่อมา อูบขึ้นมาแม่เฒ่า ใส่ถุงยางมาแต่เช้าๆ พุ้น โอ้ย เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย แม่นายบอกขายเท่าใดลูก
บ่ฮู้
บ่ฮู้ เอา เมื่อกี้ยังว่านั่นเท่าใดจักพัน
พัน 56 56
ห่วย คือขึ้นเรื่อยๆ แท้ 56 เลย เมื่อกี้ยังอยู่ 1,000 กีบอยู่ <laughs> โอ้ย เพิ่นเอาเห็ดมาขาย นี่เป็นเห็ดปวกเด้อพี่น้อง มานี่เนยเอาออกนะ ไป เอามาลงตารางไป
อุ้มมันก็ได้นะ
อุ้มมันไว้ซะ แพงไงแท้ โอ้ย
มันคือกระสอบ
เอาเห็ดปวกมาขาย พี่น้องว่าสิให้เท่าใดเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแล้วบ่ได้สิน้องไม่หาย
ไผบอกให้เอามาขายนี่นะ
ไม่น่าตะกี้ห้ามอยากขายอย่างนี้
เราบ่อยากขายเป็นหยังคือบ่อยากขายให้กินซื่อๆบ่
อืม
อ๋อเราน่ะบ่อยากขายอยากให้กินซื่อๆ
อืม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 
ไอ้แม่นายบอกว่าขายบ่
แต่แพงอะไรแต่มันแห้งเลย มันแห้งก็ไข่แน่อยู่แล้ว ย่างได้เซ้ย
เอาเห็ดมาขายพี่น้อง
ย่างความกับความ
แม่น้ำบ่มีเงินแล้วเนี่ยนี่ บ่มีเงินซื้อเลยเฮ็ดอะไร
จัก
กินซื่อๆได้อยู่
ได้
ได้ เอ้ยแม่น้ำบ่มีเงินซื้อเอ้ยสงสัยต้องขอนำพ่อดาวแล้วมาจ่ายค่าเห็ดปวกนี่
นี่หมา
โอ้ย <laughs> นอนตากแดดเด้อ เห็นเลยพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่ซื้อเห็ดกับน้องเนยพี่น้อง <coughs> ซื้อเห็ดกับน้องเนยแล้วเฮาก็สิมาแกงเห็ดบัดนี้ ใส่ต้ม ล้างเห็ดแล้ว แล้วก็มาต้ม โอ้ย มาแกง <laughs> มาแกงใส่ผักขะแยงพี่น้อง ก็ปรุงรสตามที่เฮาต้องการเนาะ ใส่น้ำปลา แป้งนัว ปลาร้านิดหน่อยพี่น้อง เพราะว่าแม่ย่าเพิ่นกินหลายบ่ได้เด้ มันสิแพ้ ใส่แค่นิดหนึ่งช้อนนั่น อันนี้นะ แกงเห็ดเด้อพี่น้อง พอให้มันนัว ปลาแดกกับปลาแดกปรุงดอกของใส่ให้ แกงเห็ดฮ้อนๆ ตามด้วยผักติ้วพี่น้อง ใส่ผักติ้วลงไปเลย จะหยอดอ่อนๆ หอมๆเลย จุ่มๆมันพี่น้อง แกงเห็ดรวมๆเนาะนี่นะ ส่วนเห็ดปวกก็ยังบ่ทันได้แกง ว่าสิไว้จี้ป่นหั้นนะ กินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าเด้อวันนี้เด้อ สดๆฮ้อนๆเลย
สำบายดีแล้วพี่น้อง
รวม
นี่คือเนื้อแพะ
เนื้อแพะปิ้ง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
นี่ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ
กินข้าว สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาตัวนี้มานี่เนาะ
ปิ้งเนื้อแพะ คั้นส้มมะนาว กินอยู่บ่เนย
กินอยู่ ชิมมึงดู อยากไปจ้ะ
หยาบแน่เลย
โอ้ย สมแล้ว
ผู้ชมเท่าไหร่แล้วขันมากนะแข็งมาก สุดยอดเลย เก่งมาก เชฟดาว
บูจากแนวแสบอยู่แล้วก็สุดยอดแล้ว บ่เคยกินสบ
โอ้ย
มันเป็นอะไรลูก
เขาซื้อแท้
ปั่นได้อยู่
อันนี้ฮะ ดีนะ
หน่อยก็ดีเอาเด้อ
แม่มา
มาแล้ว กินแกงเห็ดนั่นแหละ
จะไปได้อายุ
ยังเรากินได้ บ่ได้ใส่ว่าใส่อยู่ใส่น้อยหนึ่ง ใส่บ่หอดนี่นะจำนะ ใส่บ่วงอ่ะมันตักเป็นนัวเด้ เป็นหยังดอก
ครับอะไรพี่น้อง แพะบูอ่ะพังไทยเพิ่นนิยมกินบ่ แต่ว่าคนลาวน่ะกินพี่น้อง
นี่คือการ ได้แล้วมาหัวใจ จงแกงเห็ดไปให้ทำไม
เพราะว่าเช้านี่เพิ่นกินแล้วกับปิ้งปลาแต่ว่าอันนี้เพิ่น บ่ได้กินดอก คิดพะยะเพิ่น แซ่บได้ สุดยอดครับ อยู่ลาวคือลาวเพิ่นสิเปิดร้านปิ้งแบะ ของแบบ
เนาะ
ร้านปิ้งแบะนี่แหละคือแบะพี่น้อง นี่แหละ ปิ้งแบะนี่แหละ ปิ้งแบะน้อย
ทำให้ถูกใจจริง เอาใบประกอบกับพอดาว ดึงแค่นี้แค่นี้เลย จะกินกับผักอีเลิศแซ่บเลยนะ
เผ็ดพอ ปิ้งเนื้อแพะ คั้นส้มมะนาว กินกับแจ่วบี แซ่บๆแบบเนย บ่ฮู้จัก
รู้จัก จ้ะ อืม ลืมไป ยังมันทำอะไร อันนี้บักนาว
เอาตอนนี้น้อยมัน
จังบ่อันนั้นหรอก
มันจะจมเลย
พยายามคำแล้ว
ตัวก็หาได้เนยตัวมักกะหล่ำนี่กะหล่ำตัวนี้ เออ
ห้ามกินอยู่
ใช่ ตัวบ่กินให้ปลาลุงเบิ่งแน่
กินคนละครึ่งเลย
อยู่ในเชียงกับพ่องเหรอ มันคือจิดีใจเนาะ
เรื่องง่วงแล้ว
ต้องบ๊ายบาย
อุ้ยซื้อขนมมาฝากคนด้วย กันทำอะไรไปหาค่ะ
ข้าวปลากระมาเนี่ยไปเจ้า
ไพ่กับไพ่สองคน
น้องแม่
คือสิสั่ง
กินข้าวด้วยแม่ แกงเห็ดกินแล้ว แกงเห็ด เอาแม่มาหาเห็ดไปเจ้า มีประกอบไม่ร้ายเรื่องมานามานะ
แมนยูแมม แมนยูแมมใหญ่กำลัง แมนบ่ แมมแมนอยู่ใหญ่กำลังนะ น้องแมมแมนอยู่ คือสิใหญ่แท้ใหญ่กว่าเขาเอื้อยป่ะเนี่ย
ถั่วไหมเนาะ
ทั่วเมื่อยปุดเลย แม่นบ่
คือบ่แม่น แม่ต้องฟองปุ่น อันเนาะ ใหญ่ ไม่ขาดเลย
เนื้อแพะพี่น้อง เป็นซาวบ่เลยแหละ
หอนกู
เดี๋ยวกินอยู่เหนือแบะแพะ
กินอยู่คืน
เป็นอะไร
กินแต่ คือเก่า น้ำแข็งไปจุ่มคือกัน
กินผิดแน่แหละ
กิน ชูแกงเห็ดชูแกงเห็ดบ่
อ่ะ
ต้องเพื่อกับพริกหรอ
เดี๋ยวเราไปใส่คำใส่ปลาแดก
ต้องแบบใส่น้อยหนึ่ง ยอดหนึ่งแกงกินไหม มันบ่อยากนัวใส่แต่เกลือไป น้ำไป
ปลาแล้ว
ไม่ได้แกงนะ
กินกับปลาเอา
ฮัลโหล
เอาใส่นะแค่ บริใส่ เป็นบ่วงใส่ยศหนึ่ง
อ่านไหม
เดี๋ยวมันเถาพริก
เขาคือไปเขาเหียน กินเนี่ย
บุกินแบบ
เดี๋ยวได้กิน แจ่วเอาแถวประแดกนะแจ่ว
กิน
เมื่อเช้ากินข้าวมา
กูปลาที่ปีปลา กูบ่ได้กินแจ่ว นี่กินกินกูก็ มา
เป็นแบบ
ปลาแดกก็บ่ได้กิน
ไม่ยังมาอีก
ไปดิพี่น้องกินข้าวน้ำลังอีก หิวน้ำเว้ย อยู่ไปจะมาหัวไม่มุกก็ปล่อยแต่มันมากูสิโตแล้วกัน
จะไปบ่
ปล่อย กินตัวใดตัวอยากแกงเห็ดไปเลย
เยอะ
ฮะ
ยังเย็นเขาใส่น้อยเดียวนึงเลย
เปิดก็
เอาบ่ใส่แบบบ่อยากนัวเลย
ไปซื้ออยู่ว่า
ใส่ยศหนึ่ง
ก็
บ่ได้ใส่เป็นบ่วงนะพี่น้อง ใส่แค่มันกินใส่นะ
เข้ากำลังกลุ่ม
เอาติดแล้ว อากาศร้อนขนาดเนาะ
รู้ผมยังเมื่อย
กูทมเตาสำอาบน้ำนะ
อืม
ใครแต่ว่ายังสูงแต่เช้าเนาะอันช่วยยังขับแล้ว
กระจานฉันยังเห็นมันมา
จานจะน้ำดาดจะขึ้น
กินเยอะ
กินอะไรแต่ขึ้นนี่พวกน้ำเช้าบ่กิน
อืม
มากินให้หน้าซ้ำ มาถึงไหน มาลุกมากด มาคนหาเท่มาเหือก็มันกิน
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันก็กิน แล้วมันหิวจังเกลือมันจะกิน
อืม
นี่นะกินแค่มันกินมันก็กิน
มาใส่อันนี้มันกิน
เจ้าจะเขา
ถ้าเขา
เอาปิ้งปลาเช้าไม่ใช่
กินบ่
ไม่หากินบ่ได้
สองก็เลย
ข้าวทองเบ
ไอ้อิ่มจะขึ้นเนี่ยคน หิวแห้ง
เมื่อคืนนี่บ่ เจ้าค้างไว้บ่
เอาหัวมาเขานอนนำ บ่อยน้ำเพื่อนนะ
อู้มักมัก
มาลายสิ
อืมมักอ่ะ
มันห่องเล่นยังบ่นอนคือยันยักไหว
ไปได้คำนอนกับบุดุกกันแบบ
มันมาปลาหน้าแล้วไอ้
มามามาเมื่อเขาเมื่อ
บ่เมื่อแล้วมัน
อยู่หน้าเลย
มาปลาหน้า
บ่ใหญ่บ่ได้มาจีเมื่อเองมัน
แล้วมันก็ตามส่งไม่ขึ้น
ยามไปยามมาข้างของหน้าไว้ ยามไปของหน้ามาน่ะ
ครั้งก็มาจะเคลื่อนบ่
ข้างจนจะเฮือบ
หากว่าพื้นมันบ่ค่อยออกไปแล้วมันบ่มีเพียงไผเด้
มันจะมันอยู่นะ
บ่ค่อยมีคน
แต่มันใหญ่ได้น้อยมันก็แล่นน้ำเฮาอะ ไปได้บ่
อยากแต่มันเสียขนาด
เกือกไม่ขึ้นแล้วเนาะไปหาอันน้องใหม่นำ
ไปชงกันปลาเลยมา ไปห้องบ่มีคืนอีก มาเชียงหลีดน้องหลีดมาเฉยห้องลงไป ที่เมื่อห้องกับรบ
จืดนะ จืดมาเป็นประเภทที่ต้องกินเนาะ
กับ ม้านี่มันเป็นสัตว์คู่คนแต่ว่ามันจือกินเด้อให้มันใหญ่มันจือกินเจ้าของ
มันต้องกิน
มันจือกินผู้เจ้า
บ่ไปนำคนอื่นอีก แม่น้อยยังบ่ไปน้ำหมู่บักกันเก็บนะนอนถ่ายรถไถนะ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
พี่ป่าลืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย